เดินทางมาถึงสัปดาห์รองสุดท้ายของ Regular Season แล้วนะครับ NFL กำลังจะได้บทสรุปกันแล้วว่าใครจะได้ไปเพลย์ออฟกันบ้าง วันนี้นะครับเราทำเป็น EP พิเศษตลอดทั้งสัปดาห์นะครับ ไปหากันครับว่าเงื่อนไขและทีมที่จะเข้าเป็นทีมกลุ่มสุดท้ายของทั้ง NFC แล้วก็ AFC แต่ถ้าหิวไปสั่ง KFC พามพามพามมีทีมไหนกันบ้างนะครับกับทฤษฎีโลกดนตรี ทฤษฎีเก้าอี้ดนตรี หรือทฤษฎี <laughs> 3 ตัว 1 ชาย ไม่ใช่แล้ว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันใน EP พิเศษตอนนี้กันเลยนะครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Tocktum Talk กับเรื่องราวมากมายทั้งในและนอกสนาม ตอนนี้คุณอยู่กับผม Tocktum Pansit วิชยคุปต์ผู้บรรยายกีฬาที่คุณคุ้นเคย podcaster ที่คุณคุ้นเสียง พร้อมแล้ว ติดตามกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Tocktum Talk NFL นะครับวันนี้ครับอยู่ด้วยกันมายาวนานนะครับตลอดทั้งปีเดินทางมาถึงสัปดาห์สุดท้ายของปี 2022 แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเหมือนเคยนะครับคุณจะอยู่กับผมครับพันศิษย์วิเชียรคุปต์นะครับกับรายการของเราแน่นอนฮะว่ามีอะไรหลากหลายนะครับแล้วก็เป็นช่วงเทศกาลแบบนี้ด้วยไปไหนมาไหนใจเย็นๆกันนะครับรถราในกรุงเทพว่างรถราต่างจังหวัดอาจจะเริ่มแน่นไปไหนก็ขับรถกันดีๆใจเย็นๆนะครับแล้วก็เที่ยวให้เงินสาแก่ใจส่วนใครที่ยังไม่ไปเที่ยวส่วนใครที่ยังไม่ได้ไปไหนนะครับอยู่กับเราสองคนนะครับเดี๋ยวจะมีพูดถึงสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นกันใน NFL ช่วงสัปดาห์2 วีคสุดท้ายนะครับเป็น2 Match Day สุดท้าย เหลืออะไรให้ลุ้นกันบ้างเหลืออะไรให้พูดถึงกันบ้างนะครับเราจะไปกันเลยนะครับแต่ว่าไปคนเดียวไม่สนุกนะครับไปคนเดียวไปได้เร็วแต่ไปไม่ไกลต้องไปเป็นหมู่ไปเป็นคู่ตูนางานนะครับเรียนเชิญนะครับผู้บรรยาย NFL ที่รูปหล่อเซ็กซี่กล้ามโตแบ่งปันมากมายตัวเลขเป็นนักสะสมภาพยนตร์ตัวเอของบ้านเราเลยนะครับเรียนเชิญพี่สุเมธรัตนเพ็ญชาติครับ สวัสดีครับพี่เมธ
สวัสดีครับตั้มสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับผมแหม
<chuckles>
โอ้โหไม่เขินนะอธิบายแนะนำตัวแบบนี้แล้ว
อ๋อคือเริ่มชินแล้วล่ะเริ่มชินแล้วล่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ตรงข้ามนะเวลาที่พูดถึงพี่อะ
ชินยัง
<chuckles>
แต่อันนี้
<chuckles>
โอเคอันนี้เรื่องจริงแหมเป็นนักสะสมภาพยนตร์ถามเรื่องอะไรก็รู้หมด
อืม ใช่อันนี้ใช่ อาอันนี้ใช่อันนี้ใช่
นะครับแน่นอนแล้วครับพี่สุเมธครับช่วงนี้ก็ปลายปีแล้วนะครับก็ก่อนอื่นก็ขออนุญาตนะครับ
ครับ
We wish you a Merry Christmas ย้อนหลังพี่สุเมธแล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะครับปีนี้ก็
เช่นเดียวกันครับ
ช่วงเทศกาลต้องดูแลร่างกายกันหน่อยนะครับเพราะว่ากีฬาก็มีให้ดูเยอะแล้วก็มันเป็นช่วงเทศกาลสังสรรค์เดี๋ยวเจ็บป่วยเดี๋ยวเป็นไข้อะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะเที่ยวไม่สนุกนะครับพี่สุเมธ
อืม ใช่ครับก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีแล้วตอนช่วงนี้อากาศบ้านเราก็เริ่มเย็นๆแล้วก็เริ่มสบายๆเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวนะตอนช่วงเนี้ยอากาศสบายเวลาไปไหนเนี่ยก็ใจเย็นๆกันด้วยแล้วกัน
ครับ ใช่ใช่ ว่ากันไปนะครับในช่วง
อืม
สุดสัปดาห์นี้นะครับเดินทางเข้าสู่ปีใหม่นะครับก็เรียกว่าเป็นวันข้ามปีของประเทศไทยเราเลยแหละดังนั้นเรามีกีฬาให้ร่วมฉลองกันนะครับพี่สุเมธโดยเฉพาะในเรื่องของ
ครับ
NFL ไม่ใช่ว่ามีแค่แก้เหงาแต่ลุ้นกันสนุกโซน AFC และ NFC เนี่ยยังไม่ได้บทสรุปที่แน่นอนแม้ว่าจะเห็นเป็นภาพเราๆกันแล้วนะครับดังนั้นเดี๋ยว2
ครับ
EP นี้ในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเราจะมาว่ากันด้วยสถานการณ์ก่อนเริ่มต้นในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเราจะไปกันที่ NFC นะครับแต่ว่าก่อนอื่นเราเข้าช่วงตัวเลขก่อนครับกับทางด้านของ Tocktum Talk in Number ครับ ตัวเลขแรกของเราใน EP นี้เลยนะครับนั่นก็คือตัวเลข 37 ครับพี่สุเมธย้อนกลับไปหน่อยครับกับช่วงของ
ครับ
NFL ที่ปีนี้มาตรงกับวันคริสต์มาสอย่างน้อยก็บ้านเราพอดีพอดีเลยนะครับเล่นกันเสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์ด้วยตัวเลข 37 นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นใน NFL วันคริสต์มาส Day เลยนะครับเป็นชัยชนะที่ห่างที่สุดนะครับเกิดขึ้นในเกมที่ LA Rams นะครับถล่มใส่ Bronco ชนะตรงนี้เนี่ย37 แต้มถือว่าไกลที่สุดเลยนะครับแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นครับ Rams เองก็ถือว่าเป็นทีมที่ 2 เท่านั้นในประวัติศาสตร์ของ NFL นะครับที่เล่นในวันคริสต์มาสแล้วทำแต้มระดับ 50 คะแนนครับทีมแรกก็คือ New Orleans Saints นะครับทำได้เอาไว้ในปี 2020 นะครับครั้งนั้นเนี่ยก็อัดทางด้านของ Minnesota Vikings ไป 52-33 ครับ
ครับ ก็คือหลังจากจบเกมเนี่ยมันมีเหตุการณ์2เหตุการณ์ที่น่าสนใจเลยอันดับแรกเกิดการไล่หัวหน้าโค้ชเกิดขึ้นก็คือทาง Denver Broncos ไล่ Nathaniel Hackett ออกไปเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่คุมทีมแค่15สัปดาห์คือยังไม่จบ้ฤดูกาล
ครับ โอ ครับ
เดียวยังไม่จบด้วยซ้ำไปก็โดนไล่ละและอีกเหตุการณ์หนึ่งก็นับว่าน่าจะเป็นการมีโอกาสกลับมาแจ้งเกิดได้อีกครั้งของเบเกอร์เมฟิลด์ที่ โดนเตะจากทีมบราวน์ไปอยู่แพนเทอร์เตะกลับมาให้แรมปรากฏว่าเริ่มมีฉายแวว ของการเป็นสมกับการเป็น number one draft ที่ ฝากความหวังไว้ได้ แต่ไปอยู่หลายทีมไม่สำเร็จมาอยู่แรมเนี่ยตอนนี้เริ่มมีแววแล้ว
ตัวเลขต่อไปนะครับมีเรื่องของน้าก็ต้องรีบเอาน้าขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้รู้ว่าจะพูดถึงน้าได้อีกกี่ครั้งนะครับตัวเลขนี้คือตัวเลข14ครับเกิดขึ้นในเกมที่ทางด้านของ
อืม
Tampa Bay Buccaneers นะครับเอาชนะทางด้าน Cardinals ไปได้สูสีครับ 19-16 เกมนี้นับนิ้วแล้วเป็นครั้งที่14ในอาชีพแล้วนะครับที่ทอมเบรดี้สามารถเอาชนะคู่แข่งได้ในช่วง ต่อเวลาในช่วง overtime นะครับมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NFL แล้วนะครับเทียบเท่ากับดรูบรีสตำนานของนิวออร์ลีนส์เซนต์ที่ทำเอาไว้ได้ครับพี่สุเมธ
กว่าจะชนะในแต่ละเกมได้ต้องเรียกว่าสะบักสะบอมพอสมควร แต่ยังไงเบรดี้ก็คือเบรดี้ที่เราพูดกันอยู่บ่อยๆอ่ะคือตราบใดเวลายังไม่หมดเนี่ยไอการ comeback 10 กว่าคะแนนอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำได้ค่อนข้างบ่อย ก็ต้องให้เครดิต
ครับ
แล้ว บอกไว้เลยสำหรับแฟนๆของ ไม่ว่าจะเรียกว่าน้าทอมหรือลุงทอมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยฤดูกาลหน้าเราได้เห็นแน่นะเขาคงจะเล่นฤดูกาลหน้า
<chuckles> ครับ
เพียงแต่ว่าจะอยู่กับทีมไหน อันเนี้ยต้องลองตามดู
นะครับผมโอ้อยากตกลงจะอยู่ด้วยนะ
ยังไม่น่าจะเลิกแหละ
และ
เล่นต่อแน่อุตส่าห์เลิกเมียแล้ว
โอ้ คนอะไรมันจะรักหน้าที่การงานขนาดนั้นวะ <chuckles>
ไม่รู้อย่างที่บอกไง
เมียก็โคตรสวยเลย
เข้าข่ายเสพติดอ้าวตอนนี้มันมีข่าวลือนะแต่ว่าพี่ไม่ confirm นะ
ครับ
เริ่มมีสาวแบบเข้ามาในชีวิตเหมือนกัน
นะครับ
แต่ว่ายังไม่ confirm เพราะว่ามันเป็นแค่ข่าวลือข่าวเล่าอ้างอย่าเพิ่งไปเชื่อมาก
ตัวเลขสุดท้ายในวันนี้นะครับช่วง Talk Tum in Number นะครับนั่นก็คือหมายเลข4ครับหมายเลข4เนี่ยเป็นตัวเลขของใครไม่ได้เลยนะครับหนุ่มน้อยที่ฮอตเหลือเกินนะครับมีโอกาสเล่นใน NFL เกมนี้เกมที่4เท่านั้นเองที่เป็นตัวจริงนะครับแต่ก็ชนะ4เกมรวดเลยครับพี่สุเมธครับและที่สำคัญเนี่ยเป็น4เกมรวดที่ทำอย่างน้อยเนี่ย2
ครับ
ทัชดาวน์ด้วยนะครับเขาใช้คำว่า multi touchdown ในแต่ละเกมด้วยเป็นการออกสตาร์ทที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์เป็นรายที่4แล้วนะครับเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากบร็อก เพอร์ดี้ของซานฟรานซิสโก 49ers ครับพี่สุเมธ
ครับตอนนี้ต้องเรียกว่าคนนี้เป็นขวัญใจคนใหม่ของทีม49ers ทั้งทางที่สหรัฐอเมริกาและบ้านเรานะสถิติที่บอกว่า
ครับ
เป็นคนที่4เนี่ยต้องย้อนกลับไปก่อนว่า 3คนที่ก่อนหน้าเนี่ยที่ทำได้เป็นใครคนแรกเนี่ยไม่น่าแปลกใจคือแดน
อืม
มาริโนแต่2คนหลังเนี่ยหลายคนอาจจะแปลกใจคือเจคัตเลอร์นะและอีกคนคือ
เจครับเอ้าเหรอ
ใช่แล้วก็อีกคนหนึ่งคือมาคัส มาริโอต้าครับ
ผมนึกว่าเป็นอารมณ์เหมือนกับว่าแบบ Rodgers นะหรือว่าเป็นอารมณ์ประมาณแบบว่าแบบมาโฮมไหมอะไรพวกนี้ไม่ใช่นะครับย้อนกลับไปแล้วก็ไม่ใช่ตัวดังอะไรมากมายนักนะถ้าไม่นับดามาริโน่เนี่ยโอ้โหถือว่าคนนี้นี่ไม่ได้ถึงกับเกรด
ไม่ใช่ครับ อืม
A บวกอะไรมากมายแบบนี้มันเป็นของหายากไหมครับเนี่ยพี่สุเมธ
ก็ถือว่าเป็นของหายากพอสมควรนะเพราะอย่าลืมว่าการเป็นตัวจริงแล้วก็ในช่วง3เกมแรกของอาชีพเนี่ยแล้วสามารถทำทัชดาวน์ได้มากกว่า1ครั้งขึ้นไปต่อเกมเนี่ยแล้วพาทีมชนะได้ด้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ค่อนข้างยากแล้วก็ตอนเนี้ยบร็อกเพอร์ดี้อย่างที่บอกเนี่ยอย่าลืมว่าเขาขึ้นมาเนี่ยเป็นเบอร์3ของทีมด้วยนะเพราะก่อนหน้านี้เทเลนส์ก็เจ็บนะจิมมี่จีพ่อสุดหล่อก็เจ็บกลายเป็นว่าอยู่ๆเนี่ยบร็อกเพอร์ดี้มาจากไหนก็ไม่รู้แล้วเป็นคนผู้เล่นคนที่ถูก
อืม อืม ครับ
draft เป็นคนสุดท้ายของปีที่ผ่านมาด้วย
อืมอืมอืม
มันเป็นเรื่องอะไรที่เหมือนกับเป็น story ที่น่าสนใจมากแล้วเขาทำสำเร็จก็เลยเป็นเขาเรียกอะไรตอนนี้โฟกัสหรือว่าสปอตไลท์เนี่ยจับไปที่เด็กคนนี้ค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับโอ้เดี๋ยวมาวัดกันนะครับว่าพอเข้าเพลย์ออฟแล้วเขาจะได้รับบทบาทเล่นเป็นตัวหลักขนาดไหนนะครับกับผู้เล่นที่มีประสบการณ์ใน NFL ทั้งหมด4นัด <laughs> เดี๋ยวมาว่ากัน และนี่ก็คือทั้งหมดของ Tocktum Talk in Number ประจำ EP นี้ครับ เอาละครับเข้าสู่ช่วงเนื้อหาที่เราเตรียมกันเอาไว้เลยนะครับแน่นอนอย่างที่โปรยกันเอาไว้ว่าเดินทางมาถึงช่วงสัปดาห์รองสุดท้ายกันแล้วดังนั้นเนี่ยเหลือพื้นที่อีกไม่มากเลยครับเราจะไปกันที่สาย NFC นะครับซึ่งมีทีมที่ลุ้นอยู่เยอะเหมือนกันนะครับถึง5ทีมครับแล้วเก้าอี้ดนตรีในสวนของ NFC ตอนนี้ก็เหลืออีก3ตัวสุดท้ายนะครับเท่ากับว่ามีทีมที่ลุ้นเนี่ยอย่างน้อย5ทีมกับเก้าอี้ที่เหลืออีก3ตัวดังนั้นมีความเป็นไปได้สูงทีเดียวนะครับพี่สุเมธที่เราจะได้ลุ้นกันจนสัปดาห์นี้และสัปดาห์สุดท้ายอาจจะต้องลุ้นกันถึงขนาดว่าแหมดูคู่นี้แล้วไปเงี่ยหูฟังอีกคู่หนึ่งด้วยก่อนอื่นครับพี่สุเมธสรุปสถานการณ์ให้ฟังกันหน่อยว่ากลุ่มนี้ใครเข้าแล้วใครอยู่ในสถานการณ์ตรงไหนกันบ้างครับ
ครับ ทีมที่เข้ารอบไปแน่นอนเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือ Philadelphia Eagles นะครับ Dallas Cowboys Minnesota Vikings San Francisco 49ers นี่คือ
ครับ
4 ทีมที่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มีอยู่ 2 ทีมที่เป็นแชมป์กลุ่มก็คือ Minnesota Vikings เป็นแชมป์กลุ่มของ
ครับ
NFC เหนือนะครับแล้วก็
ครับ
San Francisco 49ers เนี่ยเป็นแชมป์กลุ่มของ NFC ตะวันตก ตอนนี้มันจะเหลือพื้นที่ที่จะเข้ารอบเนี่ยอีก 3 ใบเท่านั้นเอง เพราะมีเข้าไปแล้ว 4 คือ
ครับเหลือตัวอีก 3 ใบ
ใช่ เพราะว่าอย่าลืมว่าในแต่ละสายเนี่ยเขาจะเอาเข้าไปทั้งหมดเนี่ย7ทีม คือ 4 แชมป์กลุ่มกับอีก
ครับ
3 ทีมที่มีสถิติที่ดีที่สุดนะครับ ตอนนี้เข้าไปแล้ว 4 เหลือ 3 ใบก็คือ 1 แชมป์กลุ่ม แล้วก็อีก2 wild card เพราะฉะนั้นเนี่ยอีก
ครับ
1 แชมป์กลุ่มเนี่ยจะเป็นการแย่งกันระหว่าง Tampa Bay Buccaneers แล้วก็ทาง Carolina Panthers ซึ่งสัปดาห์นี้เจอกันด้วยนะในสัปดาห์นี้เลย
ครับ โอ้ยจบแล้วจบแล้วเสร็จนะ
<laughs> คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิด Buccaneers ชนะเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มจบไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับแต่ถ้าแพ้
ครับ
Panther ยังมีลุ้นในสัปดาห์หน้า
ถือว่าตั๋วใบที่4ก็ค่อนข้างที่จะเห็นส่วนตัวผมว่าค่อนข้างจะเห็นชัดว่าทอมเบรดี้และบัคคาเนียสเนี่ยน่าจะมีโอกาสนะครับอาจจะ
ครับ
รอเช็คบิลในสัปดาห์นี้ก็น่าจะพอเป็นไปได้แต่อีก2ใบที่เหลือถ้าทางพี่สุเมธดูแล้วจะเรื่องยาวใช่ไหมครับ
ใช่เลยเพราะว่าณตอนนี้มีทีมที่อยู่ในพื้นที่ที่ลุ้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยอยู่ทั้งหมด5ทีมนะครับก็เริ่มด้วย
ครับ
Giants นะครับ Commanders
ครับ
Seahawks Lions แล้วก็ไม่น่าเชื่อนะน้าแกยังเกาะอยู่ได้นะ
ครับ
Rodgers กับ Packers ยังเกาะอยู่ยังไม่หล่นยังเกาะอยู่
ตะกายตะกุยขึ้นมาจากหลุมฝังได้ครับด่าเท่าไหร่ก็ไม่ไปสักทีครับทีมไหนมีโอกาสดีทีมไหนเป็นไปไม่ได้ทีมไหนมีลุ้นครับ
คือ ครับ คือเอาเป็นว่าที่สบายหน่อยนะในสัปดาห์เนี้ยอาจจะได้เห็นเข้าเลยแต่ว่าข้อแม้มันจะเยอะหน่อยก็คือ Giants คือ Giants เนี่ยจะเข้ารอบได้ในสัปดาห์นี้เลยเนี่ยอันดับแรกเลยคือต้องชนะก่อน
ครับ ครับ
หรือ วอชิงตันแพ้บวกกับซีฮอคแพ้หรือ
อืม ครับ
วอชิงตันแพ้บวกกับทางดีทรอยต์แพ้แล้วก็บวกกรีนเบย์แพ้หรืออีกหนึ่งหรือก็คือดีทรอยต์แพ้บวกกับซีฮอคแพ้แล้วก็กรีนเบย์แพ้อันเนี้ยถ้าเข้าเงื่อนไขอันใดอันหนึ่งเนี่ยไจแอนท์เข้ารอบในสัปดาห์นี้เลย
อืม ครับ ครับ เออ สรุปแล้วในเกมที่ Giants จะพบกับทางด้านของ Colts ชนะจบเลยถูกไหม
ใช่ครับ
โอเค <laughs> ช่วย ผมว่าอันนี้แหละจบง่ายดีเออนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
<laughs> นะฮะโอ้
จะเข้าอ่ะคือพึ่งตัวเองก่อนอย่าไปพึ่งตัวช่วยเยอะแต่ถ้าเกิดสมมติแพ้ก็ต้องไปลองแช่งดูก่อน
ครับ อืม
เพราะข้อแม้มันเยอะเหลือเกินถ้าแช่งได้สำเร็จเนี่ยโอกาสที่จะเข้าสัปดาห์นี้เลยก็ยังมีแต่ถ้าไม่ได้สัปดาห์หน้ายังพอมีลุ้นเล็กๆอยู่
ครับ ใช่ครับ อืม ครับเพราะว่าโปรแกรม2สัปดาห์สุดท้ายของทางด้าน
นะครับ
Giants เนี่ย1สัปดาห์นี้เจอ Colts นะครับ2สัปดาห์หน้าเจอทีมที่เข้ารอบไปแล้วอย่าง Eagles แบบนี้ก็โอกาสเข้ารอบส่วนตัวสักเป็น percentage พี่สุเมธให้สักเท่าไหร่ครับ
เนื่องจากว่าสัปดาห์ที่แค่โค้ชนะพี่ว่าโอกาสที่จะชนะในสัปดาห์นี้เลยเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 70% นะเพราะตอนนี้สภาพของโค้ชเนี่ยเหมือนกับทีมกำลังอยู่ในภาวะทีมแตก
โอ้ อืม
ส่งใครลงมาก็ลำบากนิกโฟลสัปดาห์ที่ผ่านมาก็หลายคนบอกเสียผู้เสียคนแต่ว่าต้องเข้าใจว่าสถานการณ์ทีมมันเป็นแบบนี้จริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นเอาใครมาเล่นตอนนี้ก็ถือว่าลำบากหน่อย
ครับ นะครับผมถือว่าทีมนี้ 70% นะครับสำหรับ Giants ไปต่อกันเลยนะครับกับอีกหนึ่งทีมที่โอ้ผมมาไปดูภาพนั้นเขาบ่อยตอนที่เขาดูรวมกลมเกลียวกันดีนะครับสำหรับในทีมทีมนี้นะครับยิ่งตอนที่เขาประกาศว่าผู้เล่นของเขาติด
ครับ ครับ
Pro Bowl นี่ร้องห่มร้องไห้กันใหญ่นั่นก็คือ Washington Commanders ครับพี่สุเมธ
อืม ครับ
สัปดาห์นี้เนี่ยครับ Commanders เจองานที่ก็ไม่ถึงกับโหดร้ายเท่าไหร่นักนะครับจะเจอกับ Cleveland Browns ดูซิว่าสถานการณ์ของพวกเขาเป็นอย่างไรชนะพอจะเข้ารอบเลยไหมหรือต้องลุ้นอะไรอีกเชิญพี่สุเมธเลยครับ
คือวอชิงตันเนี่ยอันดับแรกคือต้องชนะก่อนนะแล้วที่เหลือเนี่ยจะต้องไป
อืม
แข่งกับอีก3ทีมก็คือจะต้องให้ดีทรอยต์ให้ซีฮอคแล้วก็กรีนเบย์แพ้แบบเนี้ย
อืม ครับ
สัปดาห์นี้เข้าเลย
อืมชนะไม่พอชนะต้องแช่ง
ต้องใช่คือชนะอย่างเดียวเนี่ยยังต้องอีก3ทีมเลยที่ต้องแช่แพ้ด้วยเพราะฉะนั้นความยากก็จะลดหลั่นลงมากับไจแอนท์อีกนิดหน่อยนะครับ
ครับ อืม ครับผมแล้วดูทรงแล้วถ้าเกิดจะเข้าผมว่าไปเข้านัดสุดท้ายนะครับ <laughs> ถ้าจะเข้าได้นะฮะสัปดาห์นี้อย่างที่บอกไปเจอกับ Cleveland Browns ก็ถ้าเกิดอยากจะมีลุ้นต้องชนะก่อนเลยนะครับแล้วสัปดาห์สุดท้ายโปรแกรมของเขาไม่รู้ว่าเป็นใจหรือเปล่าแต่สถานการณ์ก็ถือว่าเข้ารอบไปแล้วนะสำหรับ
ครับ
Dallas Cowboys คู่แข่งในสัปดาห์สุดท้ายแล้วทีมนี้พี่สุเมธมองความยากง่ายเป็นอย่างไรครับ
ครับ พี่ว่าโอกาสเข้ารอบสัปดาห์นี้น่าจะประมาณ 50-50 เพราะว่าอย่างที่บอกชนะอย่างเดียวไม่พอต้องแข่งอีก3ทีมด้วย
อืมนะครับแล้วถ้าเกิดเข้าในท้ายที่สุดนี่เปอร์เซ็นต์จะสูงขึ้นไหมครับ
หมายถึงว่าถ้าชนะในสัปดาห์นี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
คือถ้าชนะในสัปดาห์นี้เลยสัปดาห์หน้า Cowboys เข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วไม่น่ามีอะไรที่จะต้องดิ้นรนเยอะน่าจะเอาตัวสำรองสลับลงมาเล่นเยอะขึ้น
อืม
โอกาสที่วอชิงตันจะชนะในสัปดาห์สุดท้ายที่เจอ Cowboys ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะ
ครับ
อืม
เป็นไปได้นะครับค่าด้วยพลังเจ้าแม่เจนนี่ขอให้ประสบความสำเร็จกันทุกทีมเลยครับ
ครับ <chuckles> โอ้โฮ
<laughs> เกี่ยวอะไรวะ <laughs> นะครับผม
เอางั้นเลยนะเอางั้นเลยนะเกี่ยวมากเลยนะ อะฮะ
นะฮะต่อไปนะครับทีมที่3ครับทีมที่เราจะพูดคุยกันทีมนี้เนี่ยเอาไปเอามายังได้ลุ้นอยู่เหมือนกันและดูได้ลุ้นแบบก็แบบค่อนข้างจะลูกผีลูกคนด้วยเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับสิ้นไร้ซะทีเดียวนั่นก็คือ
ครับ
Detroit Lions ครับพี่สุเมธครับ
Lions เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่เซอร์ไพรส์พวกเรามากเลยนะ คือช่วงครึ่งฤดูกาลแรกเนี่ย Lions นี่ป้อแป้มากเลยนะเป็นทีมที่แบบโอ้โฮสถิติแบบเห็นแล้วตกใจอะคือทีมที่แบบเริ่มต้นฤดูกาลที่ค่อนข้างแย่มากอะคือชนะอยู่แค่เกมเดียว
อืม ครับ
แล้วก็โอ้โฮพี่แกไปแพ้ถึง6ในช่วง 8เกมแรกเนี่ยชนะ1แพ้6แต่กลายเป็นว่าช่วงหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยชนะเป็นว่าเล่นชนะ6แพ้แค่2ก็เลยกลายเป็นว่าสามารถเกาะทีม
อืม ครับ
ที่มีลุ้นที่จะเข้าเพลย์ออฟได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืม
สัปดาห์นี้เจอแค่ Bears เล่นในบ้านด้วยเนี่ย
ครับ
ถือว่า ก็ยังพอมีลุ้นมีโอกาสมากทีเดียว
โอ้โฮแล้วมันจะอย่างเดือดเลยนะครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าเป็นไปตามที่พี่สุเมธบอกนะครับเพราะว่าสัปดาห์นี้เจอ Bears สัปดาห์สุดท้ายเจอ Packers ครับ
ซึ่งพี่คิดว่า
อืม
สัปดาห์สุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นตัวตัดสิน
อืม
เก้าอี้ หรือว่าตั๋วใบสุดท้ายก็อาจจะเป็นไปได้สำหรับในสายของ
ดนตรีตัวสุดท้าย อืม ครับ
NFC เวลาเจอกับ
อืม
Packers นะครับ
ครับ Lions ถ้าจะเข้าพี่สุเมธให้โอกาสเอาไว้สักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ พี่ให้โอกาสไว้ 40% นะ
อืมอืมอืม
ครับ
อืมทีมรองสุดท้ายเป็นอีกหนึ่งทีมที่ตอนที่เราประกาศรางวัลครึ่งฤดูกาลเนี่ยเรายกให้พวกเขาเป็นหนึ่งในทีมที่เซอร์ไพรส์ที่สุดของฤดูกาลนี้ครับแล้วก็จะเซอร์ไพรส์อย่างมากถ้าไปต่อจนถึงเพลย์ออฟได้จริงๆ
อืม อืม ครับ
Seattle Seahawks ครับ
คือ Seahawks เนี่ยก่อนเปิดฤดูกาลเนี่ยหลายคนบอกว่าทีมมันกำลังอยู่ในช่วงการเปลี่ยนผ่านรัสเซลวิลสันออกไปอาจจะมีปัญหาอะไรต่างๆจีโน่สมิธของจริงหรือเปล่าปรากฏว่าครึ่งฤดูกาลแรก Seahawks เซอร์ไพรส์คนมากผลงานดีแต่ก็มีปัญหาว่าในช่วงหลังเนี่ยคือทีมแพ้4จาก5นัดหลังสุดเนี่ยตอนนี้เริ่มกลับมาสู่ในความเป็นจริงแล้วว่าในช่วงหลังๆเนี่ย
ครับ
Seahawks ฟอร์มเริ่มแผ่ว
ครับ
เริ่มแพ้เยอะขึ้นโอกาสจากเดิมที่แบบสบายๆเนี่ยก็เริ่มแย่ที่สำคัญก็คือว่า3นัดหลังสุดก็แพ้มาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสก็ถือว่าหือจับพอสมควร
อืม อืม ครับ
สัปดาห์นี้ เจอเจสด้วยก็เป็น 2 ทีมที่ต้องลุ้นแย่งเข้าเพลย์ออฟแต่ว่าอยู่คนละสายเท่านั้นเอง
ครับ 6 เกมหลังสุดแพ้ไปตั้ง 5 ดังนั้นมองแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรื่องโมเมนตัมไม่ดีเลยนะครับสำหรับทางด้านของ Seattle Seahawks ก็จะไม่ต่างอะไรกับพวก Jets อะไรแบบนี้สักเท่าไหร่นัก
ครับ
แต่โค้ชเก๋าจะช่วยในสถานการณ์อะไรแบบนี้ได้ไหมครับ
ซีฮอคตอนนี้มือหรือว่าอีก2เกมที่เหลือคือสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าเป็นเกมเพลย์ออฟพวกเขาแล้วเนี่ยคือซีฮอคเนี่ยเพลย์ออฟเร็วเลย เพราะว่าอะไรไม่สามารถแพ้ได้แล้วแพ้ก็คือตกรอบเลย
อืม ครับ
โอกาสเนี่ยแทบจะเรียกว่าเป็นศูนย์ถ้าสัปดาห์นี้เกิดไปแพ้เจสเนี่ยโอกาสเข้ารอบนี่ถือว่าแทบจะเรียกว่าไม่มีเลยอะ
อืม โอ้โฮ
นะครับ
ยากจังเลยอะเผลอๆตกรอบวันนี้เลยตกรอบวีกนี้เลยอะ
คือถ้าเกิดสมมติว่าแพ้เจสเนี่ยโอกาสตกรอบสูงเลยนะยกเว้นแต่ว่าทีมที่ลุ้นๆกันเนี่ยแพ้หมดเนี่ยโอเคอันนี้อาจจะยังพอไหวแต่ถ้าเกิดมีทีมที่อย่างไจแอนท์อย่างวอชิงตันอย่างไลออนอย่างแพ็คเกอร์ถ้าเกิดชนะไปเนี่ยซีฮอคลำบากแล้ว
ครับ อืม ต้อง ครับแต่ Jets อาจจะโชคดีอย่างเพราะ Jets ก็เป็นทีมลูกผีลูกคนมาตลอดเหมือนกันนะครับในช่วงระยะหลังเนี่ยก็พอกันผีเน่ากับโลงผุเลยนะครับเพราะว่า6เกมหลังก็
ครับ
Jets ก็ชนะเกมเดียวเหมือนกันแถมแพ้รวดมาแล้วทั้งหมดถึง4เกมด้วยถ้าเกิดจะมองไปที่ Seahawks พี่สุเมธให้ไว้เท่าไหร่ครับโอกาสเข้ารอบ
ซีฮอคพี่ว่าสักประมาณสัก 35% น่ะ
อื้อฮือ อืม
โอกาสที่จะเข้ารอบเนี่ย
ก็ต่างจาก Lions ไม่เยอะมีโอกาสอยู่
ครับ ก็ยังมีโอกาสอยู่ยังเบียดกันอยู่
นะครับ เราจะไปต่ออีกหนึ่งทีมสุดท้ายไหมครับ ยังจะมีคนอยากฟังอยู่ไหมเพราะว่าทีมสุดท้ายเนี่ยตัดออกมาแล้วตอนนี้เนี่ยทีมที่เข้ารอบอย่างGiants
ไปเลย น่าจะ
พี่สุเมธมองไว้ประมาณ 75% ให้ได้นะครับหรือร่วงลงมาอีกนิดนึงอย่าง
อืม
Commanders ก็ประมาณ 50-60% ขนาดทางด้านของ
อืม
Lions นะครับหรือว่า Seahawks ก็ประมาณเดียวกันตีซะว่า 35-40% แล้วมันจะเหลือพื้นที่ให้กับทีมสุดท้ายทีมนี้หรือครับ
ครับ
Green Bay Packers ครับทีมที่ไม่น่าเชื่อว่ายังจะมีลุ้นอยู่แล้วมันอาจจะเข้ารอบได้ด้วยซ้ำไปนะครับด้วยสถิติตอนนี้ของพวกเขาครับ Green Bay Packers ที่ชนะ 7 แพ้ 8 ครับ
คือเหตุผลสำคัญเลยที่ทำให้ Packers อยู่ในพื้นที่นี้ได้เนี่ยคือพื้นที่ ในส่วนที่ in the hunt เนี่ยคือกำลังจะมีลุ้นที่จะเข้ารอบได้เนี่ยเพราะว่า3เกมหลังสุดเนี่ย
อืม
ชนะรวดก็คือชนะ Chicago Bears ชนะ Rams แล้วก็ล่าสุดสัปดาห์ที่แล้วก็คือชนะ Dolphins ก็เลยทำให้ ยังอยู่ในพื้นที่ที่สามารถที่จะพอลุ้นได้สัปดาห์นี้ถือว่าเจอโหดนะเจอกับทีมร่วมกลุ่มและตอนนี้เป็นแชมป์กลุ่มไปแล้วอย่าง Vikings ด้วยก็ถือว่าเกมนี้ค่อนข้างสนุกเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นโชคดีเล็กๆ Packers คือเกมนี้จะเล่นที่ Lambeau Field บ้านตัวเองอากาศหนาวแน่ๆ
อากาศก็อาจจะเข้าทาง Green Bay ก็อาจจะเข้าทางแหละในสัปดาห์นี้แต่ในเมื่อภาพรวมแล้วกับผลกรรมที่ทำเอาไว้เนี่ยนะครับแพ้ไปแล้ว8เกมที่ผ่านมาเนี่ยใน ฤดูกาลเอาเข้าจริงๆแล้วกับ 2 นัดสุดท้าย ยังเป็นไปได้ไหมที่
ครับ
aaron rodgers จะพลิกนรกเข้าสู่รอบเพลย์ออฟได้ ถ้ามีมันต้องเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
คืออันดับแรกเลยสัปดาห์นี้ต้องชนะไวกิ้งส์ให้ได้ก่อนคือโชคดีอย่างหนึ่งนะต้องบอกว่า2เกมสุดท้ายของ Packers เนี่ยเล่นในบ้านทั้ง2เกมเลยนะก็คือในเกมสัปดาห์นี้ที่เจอไวกิ้งส์และในสัปดาห์หน้าเจอไลออนส์เนี่ยก็เล่นในบ้านเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยความคุ้นเคยอากาศหนาวแล้วก็เล่นในบ้านตัวเองบวกกับเสียงเชียร์แล้วก็โมเมนตัมที่กำลังมาเนี่ย อาจจะมีโอกาสที่ทำให้ น้าโรเจอร์เราเนี่ยได้มีโอกาสจะตะเกียกตะกายเข้ารอบได้เหมือนกันครับ
ฟังแล้วก็แอบเจ็บใจ มันยังมาอีกเหรอวะ <laughs> ด่ามันไว้ขนาดนี้เนี่ย
แช่งแช่ง แช่งไม่สำเร็จใช่ไหมอะฮะ
ด่าจนเราเสียคนเองแล้วเนี่ยมึงยังจะมาอีกเหรอสรุปสุดท้ายให้ไว้สักกี่เปอร์เซ็นต์ที่โรเจอร์สจะพลิกนรกได้ครับ
พี่ว่าให้พอๆกับ Seahawks กับ Lions นี่แหละประมาณ 35-40% แหละที่มีโอกาส
ครับโอ้โห
เพราะฉะนั้นสังเกตดูนะว่า สัปดาห์นี้เป็นต้นไปเนี่ยที่น่าจับตาดูเลยก็คือ Seahawks Lions แล้วก็ Packers 3 ทีมเนี่ยใน NFC เนี่ยแย่งกันตั๋วใบสุดท้ายเนี่ย อันเนี้ย
ครับ
น่าสนใจเลย
ถ้าแบบนี้ให้พี่สุเมธเรียงตามที่พี่สุเมธคาดการณ์ก่อนลงสนามในนัดรองสุดท้าย พี่สุเมธเชิญเลยครับว่า7ทีมของกลุ่มนี้เอาช้าๆเอาชัดๆทีมไหนบ้างที่เข้าสู่รอบต่อไปครับ
เอาเรียงลำดับเลยนะในความเป็นจริงเนี่ยอันดับแรกเลยเอาเรียงตาม
ครับ
seed เลย seed แรก seed 1เนี่ยน่าจะไม่น่าจะพลิกนะก็คือ Philadelphia Eagles เป็น seed 1นะครับ
ครับ
seed 2น่าจะเป็น Minnesota Vikings
ครับ
แล้วก็ seed 3น่าจะเป็น San Francisco 49ers นะครับ seed 4น่าจะเป็น Tampa Bay Buccaneers อันนี้คือ4ทีมที่เป็นแชมป์กลุ่มในแต่ละกลุ่ม
ครับ ครับ
นะครับเหนือใต้ออกตก แล้วอีก3ทีมในฐานะ wild card เนี่ยก็น่าจะเป็น Dallas Cowboys น่าจะอยู่ seed 5 seed 6น่าจะเป็น
ครับ
Giants คราวเนี้ย seed 7เนี่ยเขาได้ดูทั้งหมดเนี่ยโอกาสที่ถือว่าดีที่สุดเนี่ยณตอนเนี้ยดูเหมือนจะเป็นวอชิงตันซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากเพราะจะกลายเป็นทีมที่อยู่ในกลุ่มของ
ครับ
NFC ตะวันออกจะเข้ารอบทั้ง4ทีมเลย คือทั้ง Eagles ทั้ง Cowboys ทั้ง Giants และ Commanders แต่ส่วนลึกบอกตามตรงว่า โอกาสที่มันจะเป็นแบบนั้นเนี่ยพี่ว่ามันค่อนข้างยากนะเพราะฉะนั้นทีมที่7ที่จะเข้าไปเนี่ย
ครับ
เผลอๆเนี่ยไม่รู้นะมาถึงณวันนี้ พี่กลับมีความรู้สึกว่าโอกาสแม้จะว่าจะไม่เยอะเนี่ยแต่มันอาจจะพลิกนรกได้คือ Green Bay Packers อาจจะเข้าไปเป็นทีมที่ 7
นั่นไงล่ะ นั่นไงล่ะ
อาจจะเข้าเป็นทีมที่7
ทำไมต้องเป็นโรเจอร์ล่ะ
คื ออย่าลืมว่าตอนนี้โมเมนตัมทีมกำลังมา แล้วประกอบกับอีก2เกมสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นเกมที่จะต้องกุมชะตาชีวิตตัวเองไว้เนี่ยพี่ว่าโอกาสที่จะชนะเนี่ยมีสูงเพราะฉะนั้นไม่แน่ว่า
ครับ
4 7 สุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นทีมที่เราคิดว่าตกไปแล้วอย่าง Packers เข้ามาก็ได้
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะโกนหัวเป็นการแก้บนที่โรเจอร์เนี่ยเข้าสู่รอบเพลย์ออฟเลยครับ
<chuckles> เดี๋ยว ยังต้องโกนอีกเหรอ
คุณผู้ชมครับพี่สุเมธบูลลี่ทรงผมครับ
<laughs> โอ้ยไม่ได้บูลลี่ถามตรงๆถามตรงๆเฉยๆแหม <chuckles>
นะครับผม โอเค เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ Tocktum Talk ใน EP นี้นะครับเราตั้งชื่อกันไว้น่ารักทีเดียวนะครับกับเรื่องของ NFC เก้าอี้ดนตรีที่จะมีคนจับจองนะครับดูกันว่าสุดท้ายแล้ว
อืม
1-7 ที่พี่สุเมธเรียงเอาไว้จะตรงตามนี้หรือไม่นะครับสัปดาห์นี้จะได้ทีมที่เข้าแล้วอีกกี่ทีมนะครับแต่ก่อนจากนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe ด้วยนะครับสำหรับต๊อกตั้มโอ้โหดีใจมากแล้วพี่สุเมธช่องเรามี
อือฮึ
milestone อันใหม่นะครับมีคนตามถึง
คือ
5,000 คนแล้วครับ
โอ้โฮอะ
ดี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 
ถือว่าเป็นจุด เริ่มต้นจุดที่2เขาเรียกอะไรเป็น step ที่2ก็แล้วกัน
ครับผมนะฮะแล้วเดี๋ยวก็
step ต่อไปก็ 10,000
ใช่แล้วเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะครับเพราะว่าเวลาของเราหมดแล้วตอนนี้แต่สำหรับแฟนๆที่ถามหาพี่ครับแล้ว
อืม
AFC ผมอยู่ไหนนะฮะไม่ต้องรอช้าครับเดี๋ยวรอแวบเดียวครับ EP ต่อไปจัดให้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปส่องดูกันว่า AFC ที่ดูจะเข้มข้นกว่าด้วยซ้ำไปสำหรับจำนวนทีมที่ลุ้นเข้ารอบอาจจะเหลือน้อยกว่าเคี่ยวข้นมากกว่าเดี๋ยวเราจะไปพรีวิวดูกันเลยนะครับว่าพวกเขาใครจะเข้าสู่รอบต่อไปใครจะเป็น7ทีมอรหันต์ช่วงหน้า EP หน้าติดตามแน่นอนแต่ว่าวันนี้ EP นี้หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่ตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการติดตามครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ